สวัสดีค่ะ นี่ก็คือรอบที่3ที่ใบตองอัด ถ้ารอบนี้ไม่สำเร็จใบตองก็จะ เสียใจมากนะคะ เพราะว่านี่ก็คือรอบที่3แล้วที่ใบตองอัดก็เลย นี่นะคะ ก็อย่างที่เห็นตรงหน้าก็คือวันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นสกุชชี่คอลเลคชันที่เก็บได้นะคะ ก็ซื้อมันก็ไม่เยอะหรอกนะ ก็คือจริงๆมันจะเยอะพวกมินิพันเนี้ย ก็ใบตองก็ขายไปหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแค่นี้แล้วก็แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ก็นะคะวันนี้ก็จะมารีวิว ซึ่งที่ใบตองขายใบตองก็ขายเพื่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกใบตองก็จะตั้งเรียงแบบนี้เลยนะ ชิ้นแรกก็จะเป็น อะไรนะ เต้าหู้สีเหลืองอะ หน้าตาจะเป็นแบบว่างูงี้งูงี้ อันนี้เป็นตาสองชั้นใช่หรือเปล่าอ้าวตาชั้นเดียวนะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้จัก ก็ชิ้นนี้ก็จะเป็นอันนี้ไปอย่างรวดเร็วนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นอะไรเต้าเอ้ยไม่ใช่เต้าหู้เป็นเกี๊ยวซ่านะ ซึ่งต้อง ชอบสุดๆนะคะ นี่แพนด้าบัน นี่เมลอนบัน อันนี้เนื้อแน่นมาก แน่นๆไม่สโลเลย เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ชิ้นนี้เป็นไอติมซึ่งใบตองชอบ มันสโลนิดหน่อยนุ่มแล้วก็หอมมาก นี่อันนี้3ตัวนี้เจ้าแต่ว่าใบตองมาเป็นเองนะคะ ก็เป็นหัวใจนะคะ คือสีมันจะลอกคือตัวนี้ชื้นมากเลย น้องเราระบายนะ มันจะแบบว่าทาสีหนาแล้วก็มันจะชื้นมากนะคะ ซึ่งใบตองก็วางรวมกันทุกชิ้นใช่ไหม มันก็มาติดตัวนี้ นะคะ ก็หัวใจก็เหมือนกันเป็นสีแดง แล้วก็เป็น เนี่ยเห็นไหมสีเริ่มติดมือแล้ว สีเริ่มติดมือแล้ว อันนี้ก็จะเป็น บันอะไรนะ บันเลยนะคะ สโล นุ่มหอมสโลมาก เนี่ยบันเนี่ยจะอันชิ้นเนี้ยนุ่ม คือครบครันเลยนะชิ้นเนี้ย ก็จะเป็นแบบว่า นุ่มหอมสโล คือครบครันมาก แต่มันก็ไม่ได้ถือว่าสโลมากนะ นุ่มมาก แล้วก็เจ้าตัวนี้มาติดสีตรงนี้จริงๆชิ้นนี้สวยมาก ถ้าไม่ติดสีตรงนี้นะ เพิ่งติดมาจากกี้เอง ชิ้นนี้เนื้อแน่นมาก อันนี้เนื้อแน่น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 แต่สโล ก็ชิ้นนี้ เป็นชิ้นที่ใบตองอยากจะบอกว่า ใบตองเนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นใช่ไหมคือแบบว่ามันแข็งมากแล้วใบตองก็คว่ำหน้ามันแบบเนี้ยคว่ำแบบนี้ใช่ไหม ก็มันแข็งมาก แล้วก็ทีนี้ใบตองก็จะดึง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 มันดึงไม่ออกแล้วก็ปุ๊บ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ พวงกุญแจก็หลุดตรงนี้ก็แหว่งไปนะคะ ก็กลายเป็นสกุชชี่ไอแหว่งนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ การรีวิวสกุชชี่คอลเลคชันทั้งหมดนะคะ ก็เหลือแค่นี้ก็หมดไปแค่นี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถูก ยังไม่ได้กด subscribe channel นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดด้วยนะจ๊ะ ค่ะก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากดูรีวิวสกุชชี่อีก หรือว่าอยากดูรีวิวแกะพัสดุ อยากดูแบบว่า เดี๋ยวต้องกำลังเก็บตังค์ซื้อสกุชชี่แท้อยู่นะ ก็รอกันอีกนิดนึงนะคะ ก็บ๊ายบาย และอย่าลืมกดไลค์กด ติดตามนะคะ คอมเมนต์ด้วย